สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะมายูสคาร์นะฮะวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็มา สาขานะครับพรีเมียมคาร์นะครับวันนี้ก็มาที่รามอินทรากมเจ็ดนะฮะวันนี้จะพามาชมในส่วนตัวรถยุโรปนะราคาญี่ปุ่นนะฮะ อ่าก็คือด้านหน้านะครับด้านหน้าผมนี่เลยนะครับเป็นเจ้าตัว Mercedes-Benz เอ หนึ่งแปดศูนย์ นะฮะคันนี้ก็ อ่าเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะฮะก็เป็นรถ ไซส์เล็กนะฮะไซส์มินิก็คู่แข่งของเขาก็จะเป็นตัว มินินะครับหรือว่าจะเป็นตัว บี เอ็ม นะฮะแล้วก็พวก Audi นะครับตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับประหยัดกว่าล้านกว่าบาทเลยนะครับนะรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นตัวรุ่น เอ หนึ่งแปดศูนย์ Style นะครับปี สองพันสิบห้า นะราคาขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับอ่านะครับเหมาะสำหรับคุณลูกค้าแม่บ้านนะฮะหรือว่านะฮะลูกค้าที่ใช้ในเมืองนะครับเพราะว่าเป็นรถไซส์เล็กนะครับอ่าสมรรถนะของเขาเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงในส่วนตัว Mercedes-Benz นะครับก็ครบเครื่องอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวสมรรถนะการใช้นะครับการใช้งานตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับตรงนี้ช่วงลงช่วงล่างนะสบายนะครับจะใช้ นะในเมืองซะส่วนใหญ่หรือว่าไม่ใช่ว่าเดินทางออกต่างจังหวัดไม่ได้นะฮะลูกค้าก็ได้เช่นเดียวกันนะสบายๆอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวเจ้าตัว เอ หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้นะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคันนี้อย่างที่ผมบอกขั้นต้นนะครับคันนี้ราคาเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่า ถ้าลูกค้าออกรถศูนย์บาทนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นเองนะครับเบนซ์ผ่อนมือหมื่นสามนะราคารถญี่ปุ่นเลยนะลูกค้าอ่าลูกค้าได้ทั้งแบรนด์แล้วก็ได้ทั้งรถที่แบบคุณภาพสมรรถนะนะครับ ดีเลยทีเดียวนะคันนี้อ่ามาดูเลยนะครับคันนี้ก็เป็นกระจังหน้านะครับมีโลโก้เบนซ์อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับอ่ามีในส่วนตัวคล้ายๆตัวรังผึ้งนะช่องลมนะครับผมป้ายทะเบียนสี่กไก่ออ่างหนึ่งแปดหกสี่กรุงเทพมหานครนะครับรายละเอียดตัวรถเดิมๆนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ได้ warranty จากศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์เลยนะฮะไมล์น้อยด้วยไมล์เพียง แปดหมื่น กว่าโลเองนะครับคันนี้ อ่ามีในส่วนของจอ ดี วี ดี กล้องมองหลัง Navigator นะครับเบาะ Memory นะครับอ่า นะครับคันนี้ก็ ให้เป็นไฟหน้านะครับ นี่ซีนอนไบซีนอนแบบนี้เลยนะครับอ่าฮะมีไฟ daytime มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวในโคมไฟเดียวกันเลยนะครับนะตัวรถจะได้เป็นสีเทานะครับ นะแล้วก็ รัดด้วยกับยาง Maxxis นะคันนี้นะครับยาง Maxxis แบบนี้เลยนะครับไซส์ยางนะครับ อยู่ที่ สองหนึ่งห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นสีบรอนซ์นะฮะแล้วก็ยางจะบอกได้ว่ายางใหม่ด้วยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เลยสัปดาห์ที่ แปด นะครับอ่าตัวรถเดิมๆนะครับสวยๆสวยๆเลยนะฮะคันนี้ นะครับกระจกนะฮะมีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็คุณ ตัวคมสันต่างๆในตัวรถนะฮะคมกริบเลยนะครับกุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่า นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับอันนี้ดูรอบๆก่อนนะดิสเพลย์สี่ล้อเลยด้วยนะครับไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ อ่า แอล อี ดี แบบนี้เลย นะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกรุ่นที่สาม นะที่ปัดน้ำฝนนะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะท่อจะเป็นสองท่อแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะฮะลูกค้านะครับอย่าละอย่าลืมนะครับถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะฮะเบอร์นี้สามารถติดต่อ add ไลน์ได้เลยนะครับรายละเอียดตัวรถนะฮะตัวรอยซีลต่างๆเดิมๆเลยนะฮะ นะน็อตไม่มีขยับนะรายละเอียดคมสัมเม็ดอาร์ตอะไรต่างๆเดิมๆนะครับ นี่พรมด้านในนะครับติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่เลยนะครับ นะนี่ช่องเก็บนะสัมภาระกว้างขวางนะครับแล้วก็เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับสวยๆเลยนะ ใครจะเอาไปทำเดี๋ยวนี้แคมปิ้งนะครับผม ผมมองว่านะลูกค้าไปทำใส่แหลกหลังคานะ ทำเป็นแคมปิ้งนะสวยๆเลยนะครับโหลดนิดหน่อยนึงนะฮะสวยหล่อเลยนะครับเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาฮิตกันนะฮะ อ่ะภายในนะครับให้มาเป็นโทนสีดำนะครับเบาะโทนดำแบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะ ข้างๆนะฮะจะเป็นแบบหนังนะครับแล้วก็ตรงกลางเป็นผ้านะครับเดินได้ได้ได้ขาวคือเบาะก็ยังคงสภาพเอกลักษณ์ของแนวสปอร์ตนะ นะฮะลูกค้านี่เลยสวยๆนะครับ ไฟห้องโดยสารด้านบนนะครับคือไฟในคือใหม่ใหม่กิฟเลยนะฮะ นะครับผมนะราคาเพียง หกแสนแปดหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณนะครับ หมื่นสาม พัน อ่า หมื่นสามพัน เลยแล้วก็ตัวนี้เบาะก็ได้ไฟฟ้าหมดนะกระจกอะไรต่างๆนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือ อ่าบาร์โค้ดนะครับ เลขตัวถังนะครับ ตัวขึ้นรถกี่โลกี่โลนะครับ มีหมดเลยนะครับน็อตต่างๆสวยๆนะตัว ตัวเม็ดอาร์ตอะไรต่างๆเดิมๆเลยนะครับ สวยๆอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู นี่นะครับเรือนไมล์นะครับนี่ ไมล์แปดหมื่นสามนะครับ ตัวนี้พวงมาลัย multifunction นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนตัวคอนโซลตรงกลางนะครับมีลายคาร์บอน Kevlar นะครับ นะ จอสวยๆเลยนะครับผม สวยมากนะครับคันนี้สวยมากเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับผมก็สตาร์ทตัวเครื่องนะครับ แล้ว นี่มาดูห้องเครื่องกันนะครับ น็อตต่างๆไม่มีขยับนะฮะเครื่องเดิมนิ่งแก้มเดิมๆนะครับ มาร์คจากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับสวยๆเลยนะ มาทดลองขับมาดูตัวรถตัวจริงได้เลยนะครับที่นะครับรามอินทรากมเจ็ดนะฮะออโต้พลาซ่านะครับนะเราอยู่ที่ล็อก บี สี่ทับสาม อ่านี่เลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะสำหรับลูกค้าที่สนใจกับเจ้าตัว Benz เอ หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ ไมล์แปดหมื่นนะครับวันตีศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์เลยนะครับ ราคานี้ถือว่าไม่แรงครับ นะถือว่าไม่แรงนะก็ฝากด้วยสนใจก็สามารถติดต่อโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมายูสคาร์นะครับมาดูมาทดลองขับได้เลยนะครับ นะก็เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับนะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ